ไปสร้างหมู่บ้านตามแหล่งต่างๆในจันทบุรี พวกเขาเลือกทำเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ ใกล้แหล่งน้ำและป่าไม้ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกหลานจะมีที่ทำกิน และมีชีวิตที่ยั่งยืนสืบไป ความร่วมแรงร่วมใจทำให้ชุมชนแข็งแกร่ง พวกเขาไม่ได้เพียงแค่สร้างบ้านเรือน แต่ยังสร้างระบบแบ่งปันน้ำใจและการพึ่งพาอาศัยกัน ก่อเกิดเป็นหมู่บ้านที่มั่นคง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาได้ยากในดินแดนอื่น จิตวิญญาณของลาวเวียงถูกถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรม พวกเขาช่วยกันสร้างวัดและโบสถ์ที่มีเอกลักษณ์ หลังคาที่โค้งอ่อนช้อย และลวดลายแกะสลักไม้ สะท้อนถึงความคิดถึงเวียงจันทน์ที่ตราตรึงอยู่ในใจ ภายในผนังโบสถ์เหล่านั้น ปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีลายเส้น และเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ เล่าถึงการเดินทางการใช้ชีวิต และความเชื่อที่สืบทอดกันมาภาพวาดเหล่านี้ยังคงเด่นชัดจนถึงปัจจุบัน เป็นพยานวัตถุที่บอกเล่าเรื่องราวของบรรพบุรุษโดยไม่ต้องใช้คำพูด วันนี้หาดเจ้าหลาวกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงาม และมีชื่อเสียง ผู้คนมากมายมาเยือนเพื่อพักผ่อน แต่ภายใต้ความงามนั้นยังคงมีจิตวิญญาณของการพลัดพราก และการสร้างบ้านใหม่ซ่อนอยู่เสมอ ทุกย่างก้าวบนหาดทรายนี้คือการเหยียบย่ำบนหน้าประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า ตำนานของเจ้าหลาวจะยังคงอยู่สืบไปตราบเท่าที่คลื่นยังซัดสาดและลมยังพัดหวน มันคือเรื่องราวของผู้คนที่แข็งแกร่ง ราวกับเหล็กกล้า แต่มีหัวใจที่อ่อนโยน เหมือนสายน้ำ ผู้ซึ่งเปลี่ยนความโศกเศร้าให้กลายเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นในที่สุด